ระบบเทพแห่งความโกลาหล ตอนที่ สิบเอ็ด อีกหกเดือนต่อมา การบ่มเพาะฝึกฝนของจินเซิงหยวนก็พัฒนาขึ้นอีกครั้ง ตลอดมาเขายังไม่ละเว้นต่อการฝึกซ้อมอย่างหนัก ต่อสู้กับสัตว์อสูรตั้งสมาธิเรียนรู้ในหอสมุดทำการวิจัยต่างๆ ตอนนี้เขามาถึงระดับราชาวิญญาณที่ห้าสิบแล้วเขาต้องการแหวนวิญญาณที่ห้า จินเซิงหยวนจึงเดินเข้าไปหาจระเข้ทองคำแล้วได้กล่าวว่าท่านปู่ตอนนี้ข้าถึงระดับที่ห้าสิบแล้ว ได้โปรดไปล่าแหวนวิญญาณกับข้าด้วย ระดับที่ห้าสิบจินน้อยหลานถึงระดับที่ห้าสิบแล้วหรือจระเข้ทองคำดูค่อนข้างตกใจกับความเร็วการบ่มเพาะของจินเซิงหยวน ดีห้าห้าห้าได้สิหลานรักเย็นนี้เราจะเดินทางออกไปล่าแหวนวิญญาณของเจ้ากันเลย ท่านปู่ใจเย็นก่อนแหวนวิญญาณที่ห้าของข้าต้องการการเตรียมพร้อมอย่างดี ที่จริงก็หลานเกรงว่าต้องขอความช่วยเหลือจากราชทินนามพรหมยุทธ์อีกสองคนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ผิดปกติได้ โอ้ หลานรักสัตว์วิญญาณตัวไหนที่เจ้าต้องการล่าเป็นแหวนวิญญาณของเจ้ากันแน่ ตลอดมาทักษะของเจ้าทั้งหมดก็ครอบคลุมในการเสริมของวิญญาณทั่วไปอยู่แล้ว ทักษะที่ห้าเจ้าต้องการทักษะแบบใด จระเข้ทองคำเอ่ยถาม จินเซิงหยวนจึงเอ่ยว่าท่านปู่แหวนวิญญาณที่ห้าของข้าค่อนข้างพิเศษตอนนี้ข้าต้องการทักษะแบบมิติขอรับ ทักษะมิติเหรอค่อนข้างหายากเลยแต่ทักษะมิติจะมีอยู่ในสัตว์วิญญาณประเภทต่ำเท่านั้น มันหาได้ยากมากจากระดับสัตว์วิญญาณหมื่นปีข้ายังไม่เคยเห็นสัตว์วิญญาณตัวไหนในหมื่นปีที่มีทักษะมิติแบบดีเยี่ยมเลยจระเข้ทองคำบอกด้วยความรู้ มีสิท่านปู่แอละมันมีแต่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น และข้าคิดว่าท่านปู่คงเคยได้ยินชื่อของมัน จินเซิงหยวนเอ่ยออกมาด้วยความตั้งใจ ท่านปู่ข้าต้องการสัตว์วิญญาณที่มีชื่อว่าเสือเทพมารทมิฬเป็นแหวนวิญญาณวงที่ห้าของข้า จระเข้ทองคำตกตะลึงเสือเทพมารทมิฬนั้นถึงอายุจะอยู่ในระดับหมื่นปีแต่ความแข็งแกร่งของมันมากกว่าสัตว์วิญญาณที่มีอายุแสนปีไปแล้วเขาพึมพำในใจ ขอรับท่านปู่เสือเทพมารทมิฬตอนนี้คงมีอายุอยู่ราวๆเก้าหมื่นปีจากคำเล่าของวิญญาจารย์ที่ข้าให้ไปสืบมาข้าสามารถดูดซับแหวนวิญญาณของมันมาเป็นแหวนวิญญาณวงที่ห้าได้ และถึงอายุจะคลาดเคลื่อนถึง เก้าหมื่นสามพัน ปี ก็ไม่เป็นปัญหาที่ข้าจะดูดซับมัน แต่การได้จัดการกับเสือเทพมารทมิฬนั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควร จากหนังสือสัตว์อสูรขั้นสูงในหอตำรา เสือเทพมารทมิฬนั้นมีความแข็งแกร่งและความสามารถด้านมิติที่หลากหลายและที่สำคัญความสามารถเขตแดนของมันนั้นเป็นที่เลื่องลือว่าไม่มีใครสามารถมีชีวิตรอดกลับออกมาได้ เพราะฉะนั้นการจัดการกับมันต้องรอบคอบและรวดเร็วจนไม่ให้มันสามารถใช้เขตแดนหรือความสามารถมิติได้มากเกินไป จินเซิงหยวนอธิบาย ดีข้าจะจัดการเรื่องทั้งหมดให้กับเจ้า ข้าจะเรียกปุโรหิตอีกสองคนมาคงจะไม่มีปัญหาใช่ไหมจระเข้ทองคำถามอย่างสงบ ขอรับท่านปู่เพียงพอแล้ว วันรุ่งขึ้นเก้าโมงเช้า จระเข้ทองคำเดินเข้ามาในบริเวณห้องพักของจินเซิงหยวน พร้อมกับชายวัยฉกรรจ์อีกสองคน เมื่อจระเข้ทองคำได้เจอกับจินเซิงหยวนจึงกล่าวว่า หลานรักนี่คือปุโรหิตอีกสองคนที่จะไปกับเราด้วย ปุโรหิตลำดับที่หกระดับเก้าสิบหกราชทินนามพรหมยุทธกระบองปราบมังกรเจียงโม่ และปุโรหิตลำดับที่ห้าราชทินนามพรหมยุทธกระบองปราบมังกรระดับเก้าสิบหกเจียงเฉิน คาราวะปุโรหิตทั้งสองจินเซิงหยวนทำมือคาราวะไม่ต้องมาทำเป็นคาราวงคาราวะหรอกเจ้าเด็กบ้านี่ ทำเป็นคนอื่นคนไกลไปได้โม่ซุนกับโม่ซานเป็นหลานของเราเจ้าก็เปรียบเสมือนหลานของพวกเรานั่นแหละ เจียงโม่เดินไปกอดคอจินเซิงหยวนข้าจะบอกให้ตอนนี้โม่ซุนกับโม่ซานอยู่ระดับยี่สิบเจ็ดแล้วถ้าคิดว่าไม่นานคงคงจะตามเจ้าทันได้แล้วละมั้งฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าลาตอนนี้อยู่ในระดับไหนแล้วเจียงโม่ถาม เออห้าสิบขอรับเมื่อวานก็เพิ่งทะลุเข้าสู่ราชาวิญญาณและวันนี้ที่ท่านปู่เรียกตัวพวกท่านสองคนมาก็เพื่อช่วยเหลือในการล่าแหวนวิญญาณดวงที่ห้าของข้าขอรับจินเซิงหยวนเอ่ยด้วยใบหน้าราบรื่น เป็นไงละไอ้แก่ตกใจตาค้างไปสิหลานมึงจะเทียบกับสุดหล่ออย่างกูได้ไงเขาพูดในใจอีกละ ปุโรหิตเจียงโม่และเจียงเฉินตกตะลึงอาแอมข้าคงพูดผิดไปนิดนึงโม่ซุนกับโม่ซานอาจต้องตามเจ้าอีกสักระยะแต่ไม่ช้าหรอกเจ้าสับประหลาดหลานหลานข้าจะแข็งแกร่งขึ้นเทียบเท่าเจ้าได้อย่างแน่นอนเชียงโม่ตะคอกด้วยความเขินอาย เอาละเจ้าหนูแหวนวินนานอวงที่ห้าเจ้าต้องการสัตว์วินนานอตัวใดเสียงของเจียงเฉินถามจินเซิงหยวน ผู้น้อยจะไม่ปิดบังผู้อาวุโสทั้งสองแหวนวงวิญญาณวงที่ห้าของข้านั้นข้าต้องการเสือเทพมารทมิฬอายุประมาณ เก้าหมื่น ปีขอรับ ปุโรหิตทั้งสองตะลึงพวกเขารู้จักเสือเทพมารทมิฬและถ้าหากว่าเสือเทพปีศาจมีอายุเพียง หกหมื่น ปีมันก็จะสู้กับสัตว์วิญญาณแสนปีได้แต่ถ้าอายุของมันคือ เก้าหมื่น ปีมันเทียบเคียงกับสัตว์วิญญาณอายุ สามแสน ปีเลยทีเดียวเจ้าแน่ใจหรือว่าพวกเราสามคนจะเอามันอยู่ เสือเทพมารทมิฬตัวนี้ความแข็งแกร่งของมันอาจจะเทียบเคียงกับสัตว์วิญญาณสามแสนปีเลยก็ได้เจียงโม่ไถ่ถาม ข้าคิดแผนการไว้แล้วขอรับท่านผู้อาวุโสถ้าพวกเราโจมตีแบบเฉียบพลันทันทีมิได้ให้มันใช้ความสามารถทางด้านมิติความสามารถของมันนั้นจะอยู่ในระดับของสัตว์วิญญาณประมาณ สองแสน ปีเท่านั้นและที่สำคัญข้าเรียนรู้มาว่าเสือเทพมารทมิฬมีเขตแดนด้วย เพราะฉะนั้นหากมันใช้เขตแดนพวกเราจะหมดโอกาสได้รับเสือเทพมารทมิฬตัวนี้เป็นแหวนวิญญาณทันทีเพราะฉะนั้นพวกเราจะไม่อนุญาตให้มันใช้เขตแดนวิญญาณเด็ดขาดการโจมตีแบบรวดเร็วนี้จะเกิดขึ้นจากพวกท่านสองคนและท่านปู่ของข้าจะเป็นผู้ปิดฉากในกระบวนการสุดท้ายข้าจะเป็นคนฆ่ามันโดยทันทีโดยไม่ลังเลใดๆตอนนี้ข้าอยู่ในระดับที่ห้าสิบถ้าใช้พลังวิญญาณของข้าเสริมให้กับพวกท่านสามคนท่านคงรู้อยู่แล้วว่าทักษะของข้าตอนนี้สามารถเสริมพลังวิญญาณทุกด้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพวกท่านพวกท่านคงมีระดับใกล้เคียงกับระดับที่เก้าสิบแปดหรือเก้าสิบเก้าส่วนท่านปู่หากได้การเสริมพลังเต็มที่คงอยู่ในระดับระดับครึ่งเทพได้เพราะฉะนั้นการจะปราบเสือมารทมิฬตัวนี้ก็คิดว่าคงจะไม่ได้ยากเย็นอะไรแค่ต้องการความรอบคอบก่อนที่มันจะหนีไป อะไรนะเจ้า เจ้าสามารถเสริมพลังทุกส่วนในตัวข้าได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าห้าห้า ได้ได้ได้ระดับ เก้าสิบแปด ระดับ เก้าสิบเก้า ข้าอยากลองความแข็งแกร่งแบบนั้นมานานแล้ว จระเข้ทองคำก็มองจินเซิงหยวนด้วยความตกใจ ระดับครึ่งเทพงั้นเหรอ นี่ข้าจะมีพลังอยู่ในระดับครึ่งเทพได้หรอ จระเข้ยิ้มด้วยความพึงพอใจในตัวหลานชายของเขา ทั้งสี่เดินทางด้วยความรีบเร่งไปยังป่าแห่งดวงดาว ขณะเดียวกัน ณ ใจกลางป่าดวงดาว ทะเลสาบแห่งดวงดาวเกิดการต่อสู้ระหว่างสัตว์วิญญาณขนาดใหญ่สามตัวขึ้น ลิงยักษ์ไททันเอดและอสูรงูหลามหัววัวสีน้ำเงินได้ต่อสู้กับเสือดำขนาดใหญ่ ทั้งสองมิอาจเป็นคู่ต่อสู้ของมันได้ และได้ทั้งสองได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก จนสุดท้ายตอนที่กำลังจะถูกฆ่า บนฟ้าส่งเสียงออกมาว่าทักษะวิญญาณที่หนึ่งบุษบงสีทองเข้มทักษะวิญญาณที่สองบุษบงพริ้วไหวทักษะวิญญาณที่สามบุษบงกลีบเพชรทักษะวิญญาณที่สี่สุสอบงเพิ่มพูน เด็กน้อยผู้ยืนอยู่บนท้องนภาด้วยปีกสีดำทั้งสิบมีแหวนวิญญาณสี่วงล้อมรอบตัวดำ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 แหวนวิญญาณทั้งสี่ทำงานพร้อมกันส่องออร่าสีดำประทุขึ้นเสริมพลังให้กับผู้คนด้านหน้าทั้งสาม พวกคนเหล่านี้คือราชทินนามพรหมยุทธจระเข้ทองคำราชทินนามพรหมยุทธเจียงโม่และราชทินนามพรหมยุทธเจียงเฉินที่จินเซิงหยวนกำลังเสริมพลังให้ ทันทีที่พวกเขาได้เข้ามาสู่ป่าแห่งดวงดาวก็รับรู้ถึงรัศมีแรงกดดันขององค์การสู้รบขนาดใหญ่ พวกเขาจึงเดินทางมาทันทีและได้พบกับสัตว์วิญญาณอสูรแสนปีสองตัวที่ต่อสู้กับเสือเทพมารทมิฬ ซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณที่พวกจินเซิงหยวนต้องการให้เป็นแหวนวิญญาณที่ห้า จินเซิงหยวนไม่รอช้ารีบบอกแผนการและต่อสู้กับเสือเทพมารทมิฬทันที แม้จะมีอสูรวิญญาณแสนปีสองตัวอยู่ลิงยักษ์ไททันเอ็ดและอสูรงูหลามหัวโวสีน้ำเงิน จินเซิงหยวนก็ไม่ได้สนใจพวกมันก่อนที่เสือเทพมารทมิฬจะใช้ความสามารถมิติ พวกเขาจึงเข้าโจมตีทันทีราชทินนามพรหมยุทธเจียงโม่และราชทินนามพรหมยุทธเจียงเฉินได้รับการเสริมพลังจากจินเซิงหยวนทำให้พวกเขาทั้งสองตอนนี้อยู่ในระดับ เก้าสิบแปด เกือบจะแตะเข้าสู่ระดับ เก้าสิบเก้า รวมถึงจระเข้ทองคำด้วยตอนนี้พลังพลุ่งพล่านในร่างกายของจระเข้ทองคำเป็นอย่างมากตอนนี้จระเข้ทองคำจินเออร์เทียบเคียงกับระดับครึ่งเทพแล้วเพราะฉะนั้นการโจมตีต่างๆจึงมุ่งเป้าไปที่เสือเทพมารทมิฬทันที สัตว์อสูรวิญญาณแสนปีทั้งสองลิงยักษ์ไทไทนอเอ็ดและอสูรงูหลามหัววัวสีน้ำเงินก็ตกตะลึง เหตุใดมนุษย์จึงเสมือนว่ากำลังช่วยพวกมันและกำลังจะฆ่าเสือเทพมารทมิฬอยู่พวกมันทั้งสองจึงมิได้ดำเนินการใดๆเพียงรอดูรอดูความฉิบหายของเสือเทพมารทมิฬเท่านั้น เสือเทพมารทมิฬได้รับการโจมตีอย่างหนักมันบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมากสุดท้ายมันก็เปิดใช้ความสามารถทางด้านมิติประตูมิติวังวนรูปทรงกลมโผล่ออกมาจากความว่างเปล่าในอากาศเสือเทพมารทมิฬมันกำลังจะเข้าเข้าสู่ภายในมิติเพื่อหลบหนี แต่ทันใดนั้นจระเข้ทองคำก็กระพริบตัวมาขว้างเอาไว้ที่ประตูมิติเสือเทพมารทมิฬมันตื่นตกใจมากแต่จระเข้ทองคำไม่ได้สับสนใช้กระดูกวิญญาณส่วนหาง ฟาดไปที่เสือเทพมารทมิฬทำให้มันกระเด็นถอยหลังไปชนกับเนินเขาขนาดใหญ่อย่างรุนแรงฝุ่นตลบทันที เสือเทพมารทมิฬดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บอย่างมากและกำลังจะสิ้นสติ มันบาดเจ็บสาหัสมากจากการโจมตีของเหล่าราชทินนามพรหมยุทธ์ทั้งสองและจระเข้ทองคำที่ตอนนี้มีระดับพลังอยู่ถึงขั้นครึ่งเทพ เสือเทพมารทมิฬมันคิดแล้วว่ามันต้องโดนฆ่าแน่นอน มันจึงใช้แรงฮื้ออกสุดท้ายแผ่ปีกที่หลังของมันโบกสะบัดเพื่อคิดจะบินขึ้นไปบนฟ้าและหลบหนี แต่ด้วยความเร็วของมันก็เป็นเรื่องยากที่จะหนีจากเหล่าราชทินนามพรหมยุทธ์และแม้แต่ระดับครึ่งเทพ แต่มันก็ไม่ลดละความหวังที่จะมีชีวิตพยายามที่จะโบยบินหนี แต่ถ้าว่าด้านบนหัวของมันมีเด็กหนุ่มแผ่ปีกสีดำทั้งสิบขวางเอาไว้และใช้ดาบดำเฝตัดตัวลำตัวมันเป็นสองส่วนทันทีร่างทั้งสองซีกของเสือเทพมารทมิฬนั้นหล่นลงพื้นดินมันแทบจะไม่อยากเชื่อมันจะตายด้วยเด็กตัวน้อยที่อายุยังไม่กี่ปี มันอยากคำรามใส่เด็กคนนั้นสายตาของเสือเทพมารทมิฬจ้องจินเซิงหยวนราวกับว่าได้ฆ่าจินเซิงหยวนไปแล้วแต่ในความจริงมันหมดแรงและมิอาจทำอะไรได้แล้วตอนนี้ ตัวของมันกระตุกอยู่มันจึงหลับตาด้วยความอาวรณ์และตายไป ออร่าสีดำแผ่ออกมาจากร่างของเสือเทพมารทมิฬพุ่งพล่านไปทั่ว สุดท้ายออร่าความมืดมิดจึงมารวมกันเป็นแหวนวิญญาณขนาดใหญ่สีดำมันมีสีดำมืดมากเสือเทพมารทมิฬตัวนี้ไม่ได้อายุ เก้าหมื่น ปีแต่มันมีอายุถึง เก้าหมื่นสองพัน ปีเมื่อสามปีก่อนเสือเทพมารทมิฬตัวนี้อายุเพียง สามหมื่น ปีเท่านั้น มันพ่ายแพ้ต่อสัตว์วิญญาณแสนปีทั้งสองแอลมันได้หลบหนีไปที่ทะเล มันฆ่าสัตว์วิญญาณทะเลไปอย่างมากมายและดูดซับพลังวิญญาณของพวกมันมาและรวมถึงสัตว์วิญญาณแสนปีอีกสองตัวที่อยู่ใต้ทะเลเป็นปูยักษ์เกราะทองและปลาหมึกสายฟ้า จึงไม่น่าแปลกใจที่มันจะมีอายุเกือบแสนปีแล้ว เมื่อแหวนวิญญาณรวบรวมเป็นวงแหวนวิญญาณสีดำจินเซิงหยวนก็ไม่ได้รีบดูดซับมันในทันทีเขาสังเกตร่างไร้วิญญาณของเสือมารทมิฬอยู่ตลอดเขารู้ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นลูกแก้วเทพปีศาจต้องลอยออกมาอย่างแน่นอน ก่อนที่มันจะลอยหายไปข้าต้องรีบคว้าเอาไว้มันคือแก่นแท้ของพลังของเสือเทพมารทมิฬทั้งหมด จินเซิงหยวนสังเกตศพของเสือเทพมารทมิฬอยู่ตลอดทันใดนั้นลูกแก้วทรงกลมสีดำที่มีลวดลายสีขาวก็ลอยออกมาและพุ่งไปทางหนึ่งเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว จินเซิงหยวนไม่รอช้าใช้ความเร็วทั้งหมดที่มีใช้ทุกทักษะวิญญาณที่มีเสริมพลังความเร็วอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระพริบไปและคว้าลูกแก้วจากร่างเสือเทพมารทมิฬไว้ในมือทันที อาอาอาในที่สุดแก่นแท้พลังของเสือเทพมารทมิฬก็อยู่ในมือข้าจินเซิงหยวนกลืนกินลูกแก้วลงไปในทันทีและเขาก็นั่งสมาธิและชักนำแหวนวิญญาณสีดำของเสือเทพมารทมิฬเข้าสู่ร่างกาย พลังออร่าฟุ้งกระจายออกมาราชทินนามพรหมยุทธฤทธิ์ทั้งสามก็ถูกกลดพลังลงเหลือระดับเดิมจระเข้ทองคำจากครึ่งเทพก็อยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปด ระดับเดิมแล้ว พวกเขาทั้งสามเฝ้าดูแลปกป้องจินเซิงหยวนที่กำลังดูดซับแหวนวิญญาณ แม้จะมีสัตว์วิญญาณแสนปีอยู่อีกสองตัวพวกเขาก็ไม่ได้กังวลพวกมันบาดเจ็บสาหัสอยู่คงไม่มาโจมตีแต่ถ้าพวกมันรนหาที่ตายก็ไม่ใช่ว่าจะจัดให้ไม่ได้ เข้าสู่ในจิตใจของจินเซิงหยวนวิญญาณของเสือเทพปีศาจแห่งโผล่ออกมาคาดว่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่มันสามารถแก้แค้นจินเซิงหยวนได้ แต่ทว่าไม่เป็นอย่างที่มันคิดพลังจิตของจินเซิงหยวนนั้นแข็งแกร่งมากแม้เจ้านอสัญญาณแสนปีก็ไม่สามารถรุกรานจิตใจของจินเซิงหยวนได้เลยมันไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ จินเซิงหยวนสัมผัสถึงวิญญาณของเสือเทพมารทมิฬจึงใช้พลังจิตทำลายวิญญาณสุดท้ายของเสือเทพปีศาจทันที ร่างกายของจินเซิงหยวนขยายขึ้นเล็กน้อยแค่เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงการดูดซับแหวนวิญญาณวงที่ห้านี่ก็เสร็จ แต่จินเซิงหยวนสัมผัสถึงพลังบางอย่างจึงหลับตาตั้งสมาธิแต่ก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น สุดท้ายลูกแก้วของเสือเทพมารทมิฬสีดำที่จิงช่างหยวนได้คืนลงไปนั้นก็ได้ถูกจินเซิงหยวนกลั่นพลังจวนจะหมดแล้ว เฉียบพลันมีเสียงคำพูดออกมาว่าการสืบทอดทั้งเก้าของเทพมารทมิฬเริ่มขึ้นณบัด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  คำพูดจากลูกแก้วของเสือเทพมารทมิฬติดติดขัดขัดและได้หยุดลง มันถูกลูกแก้วสีเทาที่มีลวดลายสีทองกลืนหายลงไปจนเหลือแค่ลูกแก้วแสงใสที่อยู่ในร่างกายของจินเซิงหยวน ต่อมาลูกแก้วสีใสก็แอตกออกพลังงานฟุ้งซ่านทำให้ความรู้ความเข้าใจของจินเซิงหยวนก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ภายนอกร่างกายของจินเซิงหยวนลอยขึ้นปีกเทพทมิฬทั้งสิบก็ปรากฏออกมาณตอนนั้นกระดูกวิญญาณภายนอกปีกเทพเสือมารทมิฬคู่หนึ่งก็ลอยออกมาจากร่างของเสือเทพปีศาจเข้าประสานกับปีกเทพทมิฬทั้งสิบอย่างช้าๆระบบ ติงปีกเทพทมิฬทั้งสิบพัฒนาเป็นปีกเทพทมิฬทั้งสิบสองเลื่อนระดับเป็นแสนปียินดีด้วย